พบพ้อกันช่วงที่ 2 ของรายการฟ้าบ่กั้นกับผมศุภชัย ศรีหล้าครับ แต่งเนื้อแต่งตัวอาจสิแปลกๆตาไปจักหน่อยได้ครับเพราะว่าอยู่ในบรรยากาศกับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมเฮ้าบันทึกภาพบันทึกเสียงบันทึกรายการใน บ่ายๆของวันพฤหัสเลยครับ ก่อนที่จะเอารายการนี้ไปออกตอนเสาร์วันเสาร์เพราะว่าผู้ร่วมรายการของเฮาต้องไป ล่าไป บวชนะครับ ไปบรรพชาสิเป็นเพศบรรพชิตในอีก บกี่นาทีทั้งหนานี่แหละครับ คุณหมอครับ
ครับ
ได้เว่าได้จากับพี่น้องว่าหันเป็นภาษาอีสานขอกลับมาอีกจังหน่อยครับ
ครับ
การทำงานของคุณหมอหลังจากที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จเรียบร้อยแล้วหนังสือพิมพ์ลงพาดหัวทุกฉบับ ผมจำบรรยากาศคราวนั้นได้ โอ้โห สนุกสนานมาก แล้วทุกคนไปแสดงความยินดีประหนึ่งว่าคุณหมอรบชนะเลยนะครับ <laughs> ผมยังจำได้คราวนั้น
ผมจำได้มีเพื่อนๆหลังจากอภิปรายเสร็จวันนั้นประมาณ2 ชั่วโมงนะเพราะถูกประท้วงเยอะตั้งแต่
ใช่ ยาวมาก
5 โมงจนถึงประมาณ1 ทุ่ม
คุณหมอนิ่งมากนะ มันพูดภาษาบ้านๆว่ากวนเราตลอดนะ
มันกวนตลอดนะ
กวนตลอดแล้วก็ต้องเก็บอารมณ์
แต่ก็ต้องขอบคุณพวกเรานะทีมเวิร์คพวกเราที่คอยช่วยกันถ้าให้ผมไปช่วยต่อสู้กับคนประท้วงนี่เราเสียสมาธิแต่พวกเราก็ช่วยกันฮะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ คุณหมอเหมือนกับคุณหมอ สาวเดินไป5 ก้าวหยุดเพราะประท้วงแต่ก็ไม่ได้ถอย ก็เดินต่อไปอีก5
ครับ
ก้าว
ครับ
หยุดแล้วก็เดินต่อไปอีก5 ก้าวแต่เดินไม่หยุด
ครับ
สุดท้ายพี่น้องประชาชนเข้าใจเล่าให้ฟังบรรยากาศตอนนั้นหน่อย
ผมจำได้ว่าเราขยับนิดหน่อยเขาก็ประท้วง
ครับ
แต่เนื่องจากจะมีเพื่อนๆคอยช่วยประท้วงสวนให้
ครับ
แล้วก็ ต้องขอบคุณที่คนที่ให้สติผมดีมากคือท่านชวนหลีกภัย
ครับ
ท่านมานั่งข้างๆ
ครับ
ท่านบอกว่าหมอนิ่งเย็น แล้วก็เสร็จแล้ว เวลาคนอื่นประท้วงก็บอกปล่อยเขาหมอเตรียมหมอเตรียมท่านจะสอนแล้วว่าหมอต้องทวนนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่ต่อเนื่อง
คนไม่เข้าใจ
บอกให้ทวนว่าเมื่อกี้เราจบอยู่ตรงไหน งั้นจะสังเกตว่าทุกครั้งผมจะทวนเมื่อความเดิมเมื่อตอนที่แล้วแล้วก็มันยิ่งไปทำให้เราได้ย้ำ
<laughs> ความเดิม ได้ย้ำใช่
ได้ย้ำคนยิ่งเข้าใจง่ายขึ้นเข้าใจมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากที่อภิปรายเสร็จ คือเราก็ คิดไม่ถึงว่าครั้งนี้มันจะยิ่งใหญ่นะฮะ
ครับ
คืออภิปรายเสร็จแล้วเนี่ย
มันจะเป็นสึนามิขนาดนี้
ผมจำได้ว่า ทุกคนแบบแม้แต่ประธานสภาทุกคนนั่งเงียบนิ่ง
ครับ
ผมดูไปที่คุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์อาจจะเข้ามาบ้างไม่เข้าบ้างแต่คุณบุญทรงแบบรู้สึก มึนงงไม่รู้จะไปยังไงแล้วบรรยากาศในสภาตอนหลังที่มันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทุกคนฟังว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นแล้วยิ่งมีหลักฐานที่เราเอาเช็คว่ามันไม่ใช่ LC นะมันเป็นแคชเชียร์เช็คจาก4ธนาคารใหญ่ เราเอาบัญชีธนาคารของบัญชีข้าวรัฐบาล
ครับ
ก็คือเลขที่บัญชีของกรมการค้าต่างประเทศเราท้ารัฐมนตรีบอกให้โทรไปที่ธนาคารกรุงไทยว่าเลขที่บัญชีนี้ใช่ไหม
โทรตอนนี้เลย
ให้โทรตอนนี้เลยแล้วก็ทุกคนก็ นึกไม่ถึงเราไล่เช็คแต่ละใบแล้วเช็คบางใบเรารู้บางใบเรารู้ว่าที่มาเนี่ยนายสมคิดเอื้อนสุภา
ครับ
เป็นคนขับรถของบริษัทสยามอินดิก้าเป็นคนซื้ออะไรเงี้ย
ครับ
จนกระทั่งหลังจากทุกอย่างจบแล้วชี้เห็นความผิดปกติของการระบายข้าวแบบ G2G ว่ามันไม่จริง ตั้งแต่ข้าวระบายออกมาไม่ได้ออกไปต่างประเทศเอามาขายไปตามโรงสีต่างๆคนมีอำนาจสั่งซื้อข้าวแทนที่จะเป็นคนของต่างประเทศ
ครับ
แต่ใช้ชื่อ GSSG ก็จริงแต่เป็นไอ้ปาล์มหรือรัฐนิตโสจิรกุล
ครับ
มอบอำนาจต่อไอ้โจ
ครับ
หรือนิมนต์ลักดีมือขวาของเสี่ยเปียงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราเห็นภาพนี้
ครับ
งั้นเวลาชำระเงินกลายเป็นแคชเชียร์เช็ค
ครับ
ซึ่งทุกอย่างทุกคนก็ตกใจแล้วก็กลายเป็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนของบริษัทสยามอินดิก้า ก็คือ
มันกินข้าวหม้อเดียวกันแต่มันแบ่งกันทำงาน
แล้วก็กลายเป็นพูดง่ายๆคือคนที่มีอำนาจสูงสุดก็คือเสี่ยเปียง
ครับ
และสุดท้ายช่วงนั้นพอดีที่เสี่ยเปียงไปเดินตามคุณทักษิณที่ โรงแรมเพนนินซูล่าย่านจิมซาจุย
ฟ้องด้วยภาพเลย
ฟ้องด้วยภาพเลยฮะมันก็ถูกเชื่อมโยง ผมจำได้อภิปรายเสร็จพวกเรามาจับไม้จับมือกันเยอะมาก
คุณหมอตอนอภิปรายของคุณหมอคราวนั้นมีคนประท้วง ผมยังจำได้ว่ารองประธานสภา ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยหลุดปากออกมาบอกในที่ประชุมเลยบอกว่าอย่าเพิ่งประท้วงผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าโกงยังไง <laughs> จำได้ใช่ไหมครับโอ้โหฮากันตึ้งเลยทั้งสภาเลย
<laughs> จำได้จำได้ ครับ ก็หลังจากที่เราอภิปรายเสร็จก็มีทั้งพวกเราหลายๆ
ครับ
ทั้งผู้ใหญ่หลายๆท่านก็มา shake hand จับยินดีแล้วผมจำผมเดินไปห้องกาแฟ
ครับ ครับ
ท่านสุเทพ
ครับ
ตอนนั้นเป็นท่านสุเทพท่านเดินเข้ามาจับกอด
ครับ
แบบคุณทำคือคุณต้องจำไว้มันไม่ใช่เรื่องการอภิปรายธรรมดามันคืออนาคตของพรรค มันก็พิสูจน์เห็นแล้ววันนี้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ปกป้องประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
เราปกป้องประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วเราไม่ใช่ทำงานแบบเอาข้อมูลคนนั้นมาพูดไปเรื่อย
ใช่
ทุกอย่างข้อมูลเรามีเอกสารมีหลักฐานหมด
ทุกอัน
ครับ
ที่นำมาใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับวางอยู่เป็นชิ้นเป็นชิ้นพร้อมตรวจสอบตลอดเวลา
ใช่ ผมเรียนด็อกเตอร์อย่างนี้คือทุกทีในสภาเนี่ยเขาต้องใช้ตัวรัฐมนตรีต้องตอบโต้ทันที
ครับ
วันนั้นคุณบุญทรง ตอบไม่เป็นคุณยิ่งลักษณ์ตอบไม่เป็น ไม่รู้จะตอบยังไง
ใบกินเลย
บ้ากินฮะ
ครับ
แล้วแทนที่ตอบไม่ได้แล้วค่อยมาฟอร์มทีมแถลงทีหลัง ซึ่ง
อยู่ในสภาไม่ตอบ
ไม่ตอบ
แต่มาแถลงข้างนอก
อีกวันหนึ่งอ่ะ
ผมนึกถึงตอนที่ไปแถลงเปิดคดีเลยคุณหมอเปิดคดีสนช.
ครับ
วันไปแถลงเปิดไปแต่วันตอบแบบที่เราพูดคุยกันในขณะนี้ไม่ตอบอะแต่พอเสร็จจากนั้นไป YouTube
ครับอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อมันคล้ายๆกันนะ
ใช่
มีวิธีปฏิบัติเหมือนกัน
ก็นี่
อีหลอบเดิม
ครับก็คือวิธีการ เส้นผมสัมผัสได้ว่า เขางง
ครับ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้พูดลอยๆกล่าวหาว่าเป็นนายกนายขอนายจอ
ครับ
แต่เราบอกนี่คือหลักฐานเลยฮะ
ครับ
นี่คือสัญญาเบิกข้าวของ GSG แต่ทำไมเป็นรัฐนิตเป็นผู้ช่วยสสนี่คือหลักฐาน
ครับ
หรือแม้แต่นี่คือเช็คฮะ ไหนว่าคุณว่าเป็น G2G มันต้องเป็น LC
ครับ
เงินตราต่างประเทศเป็นเช็คกสิกรนะกรุงไทยนะไทยพาณิชย์นะ
ครับ
แบงก์กรุงเทพ
ครับ
เลขที่บัญชีนี้นี่นี่อะไรเนี่ย
คุณหมอถ้าสมมติว่ารอบนั้นคุณหมออภิปรายข้อมูลอันเป็นเท็จถ้าเป็นเท็จนะครับ โดนฟ้องแล้วนะ
โอ้เขาฟ้องผมตายแล้วนะ
เสร็จแล้วป่านนี้คุณหมอไม่รู้ว่าจะอยู่หลุมไหนละเขาจัดการแน่
ครับ คือเพื่อนๆหลายคนก็บอกโอ้ไปในสภาเอากล้าเอาชื่อจริงนามสกุลจริงไปเปิดเลยเหรอ
ครับ
ผมบอกว่าเราหลักฐานนี่
อืม
ถ้าเรามีหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนชื่อนี้นามสกุลเนี่ยนี่คือสัญญา
ครับ ครับ
คนอดีตที่ผ่านมาเวลานักการเมืองรุ่นโบราณ เป็นนายกนายขอเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีหลักฐาน
ครับ
แต่สมัยเราเขาจะใช้ชื่อย่อแต่เรามีหลักฐานหมดอ่ะ
พูดชื่อย่อ ครับ มันชัดเจน
เอาให้ชัดเจนไปเลยได้เสียไปเลยจ่าไปเลย
จะเลยเอาจะเลย
มันถึงเกิดเหตุการณ์วันนี้ฮะ
ครับแล้วไม่มีคดีฟ้องร้องเลย
ไม่มีฮะไม่มีคดี
คุณหมอรู้ไหมถ้าฟ้องคุณหมอคุณหมอจะเปิดหนักกว่านี้เราจะตายกันข้างทุกไหนนั่นคือปัญหา
<laughs> อาจจะได้ซ้ำอีกรอบ
ใช่
ครับ
พออภิปรายเสร็จเรียบร้อยผมเข้าถ้าผมตามดูงานคุณหมอหลังจากนั้นประมาณ1 สัปดาห์ คุณหมอไปยื่นปปช
ใช่
ไปยื่นกรณีไหนครับตอนนั้น
คือครั้งนั้นเราไม่ได้ เนื่องจากว่าทางเราที่อภิปรายเนี่ยเราไม่ได้ไปยื่นคดีทุจริตที่ปปช
ครับ เรา
อาจจะ
อภิปรายประเด็นปล่อยปละละเลย ถ้าทุจริตมันต้องไปยื่น
มันต้องไปยื่น
พอบอกว่าปล่อยปละละเลยมันอ่อนลงมากว่าทุจริตหน่อยนึงคือปล่อยให้มีการความเสียหายมันเกิดขึ้น
ใช่ คือ คณะทำงานก็เลยไม่แน่ใจว่าควรจะยื่นไม่ยื่นดี
ครับ
งั้นไม่เป็นไรยกประโยชน์ไปก่อน
ยกประโยชน์
แต่หลังจากที่อภิปรายหลักฐานขนาดนี้แล้วนะทุกคนโอ้อันนี้หลักฐานมันมัดแน่นกว่าที่เข้าใจกัน
ครับ คุณหมอเลยไปยื่นเองเลย
ผมเลยต้องไปยื่นเอง
บินเดี่ยวๆไปปปชเลย
ก็คุยกับทีมงานกฎหมายส่วนตัวเลยนะ
ครับ
แล้วร่าง เราก็ถามทางเจ้าหน้าที่ปปชวิธีการยื่นต้องทำยังไงบ้างเขาอธิบายว่าใช้ภาษาประชาชนน่ะภาษาชาวบ้านน่ะได้ไม่มีปัญหา
อ่า ครับ ครับ
ผมก็ร่างภาษาชาวบ้านน่ะร่างนะแล้วก็ไล่ไปข้อ
ครับ ครับ
จนทั้งนำไปสู่ปัญหาขึ้นมา
ไปยื่น ไปคุณหมอจำได้ไหมหลังจากที่อภิปรายแล้วกี่วันถึงไปยื่น
ผมจำได้ละอภิปรายช่วงวันที่26พฤศจิกาพอไปยื่น3
ครับ
ธันวาปี55
ครับ ก็ประมาณ7 วัน
ประมาณ7 วัน
โอ้เร็วรวดเร็วมาก
ฮะ แล้วก็ตอนผมไปยื่นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เหมือนทางคุณพร้อมพงษ์ที่
อ่าอ่าอ่า
เอกสารใบหนึ่งนะ
อ่ายื่นทั้งปีทั้งชาติ
ซองน้ำตาลหนึ่งซองแล้วไปยื่นแล้วไม่มีอะไรนะ
อ่า ครับ
เราไปนี่เราไปเป็นปึ๊กเลยนะ
เอกสารหลักฐาน
ทุกอย่างครบหมดนะแล้วเราบอกทางปปชนะว่า
ครบ
ผมขอคณะทำงานด้านข้าวปปชสักชุดหนึ่ง
อืม
ให้เวลาผมสักชั่วโมงผมจะบีฟให้ฟัง
อ่า
เราจะเล่าให้ฟังเราเอกสารชิ้นไหนมันจะได้ตามต่อจิ๊กซอว์ได้ถูก
เวลาพลิกดูจะได้เห็นภาพโดยรวมง่ายๆครับ
มันจะไปได้ถูกไม่ใช่ว่าเอาไปกองไปอ่านเองมันงง
ครับครับ
แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นเอกสารชิ้นนี้นะอันนี้คืออย่างนี้
อ่า
ความสำคัญหัวใจตรงนี้
ครับ
ชุดที่สองนี่คือหลักฐานชิ้นนี้นะ
กองนี้
กองนี้อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ชุดที่สามอันนี้นี่
เรื่องนี้อยู่ตรงนี้นะ
งั้นเวลาไล่นะต้องไล่ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
แล้วปัญหาที่ผมจะต้องขยายผลนี่นะสิ่งอันนี้นะโอ้โหเขาเห็นภาพหมดเลย
บรีฟก่อน 1 ชั่วโมงแล้วก็ส่งเอกสาร
ต้องบรีฟเขา ครับ
โอ้โห
แล้วเขาก็ happy ฮะเขาเปิดห้องประชุมให้เลยนะ
ครับ อ่า
คือเขาก็นึกไม่ถึงว่าปกตินักการเมืองร้องมันก็ร้องเอามันอ่ะก็คือ
หมอปกติที่ผมเห็นตามข่าวยื่นแล้วถ่ายภาพจบแล้วนะ
จบแล้ว
หน้าที่คือไปยื่นแล้วมีผู้สื่อข่าวมาพอผู้สื่อข่าวถ่ายภาพให้เห็นว่ายื่นแล้วก็จบ
ครับ ใช่แต่เราบอกเขาว่าผมขอเวลา
ไม่ต้องไปบรีฟไม่ต้องไปเอาข้อมูลบอกอะไรขั้นตอนอยู่ตรงไหน
ขอคณะทำงาน
ครับ
เปิดห้องประชุมแล้วเราก็บรรยายให้ฟัง เอกสารเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงเวลาเขาทำงานเขาไล่ตามเอกสารแล้วเขาทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
ประเด็นสำคัญตอนนั้นคือ G2G เลย
G2G เลยครับ
เพราะ G2G เป็นตัวขมวดปมสุดท้ายตอนที่หมออภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วผลจากที่อภิปรายวันนั้นเรื่อง G2G ส่งผลให้รัฐบาลณขณะนี้
แต่ผมต้องเรียนดร.อย่างนี้ว่า
ครับ
รัฐบาลณวันนั้นก็ยังผู้ร้ายปากแข็งนะ
ครับ
ยังไม่สำนึกนะ
ครับ
เรายังต้องสู้อีกนานนะอันนี้ปลายปี55นะปี56โอ้โหสู้อีกคือยังมีเรื่องอื่นเรื่องข้าวถุงเรื่องอะไรยังสู้อีกหลายยกเลยนะ
อ้าวคุณหมอผมลำดับนะคุณหมอธันวาประมาณต้นธันวา55ยื่น
ใช่
เรื่อง G2G
ใช่
55กว่าจะมาดูกันกว่าจะมามีผล56 57โอ้โห2 ปีเศษๆนะครับคุณหมอ
ใช่ใช่
2 ปีเลยนะ
56นี่ยังสู้อีกทั้งปีเลยนะแต่
ครับ
<coughs> คือยังเป็นเรื่องอื่นอยู่
ครับ
รัฐบาลเขาเฉยๆ
ครับ
เขาไม่พูดถึง
ครับ
ยุคนั้นผมคิดว่าเขายังคุมสื่อได้ดี สื่อก็ไม่ได้เอามาเผยแพร่
เขาคิดว่าเขาบริหารจัดการในทุกเรื่อง
ถูกต้องแต่เราอาศัยเราก็ต้องขยันพูด อาศัยช่องฟ้าวันใหม่ตอนนั้นเป็นบลูสกายมาเชิญมาพูดหลายๆรอบ
ครับ ครับ
คือเราก็พยายามแถลงข่าว
เราทำหน้าที่เต็มที่
พวกเราก็แถลงข่าวทุกอาทิตย์ฮะให้ประชาชนเข้าใจติดตามรวมทั้งตั้งกระทู
ไม่มีย่อไม่มีถอย
้ ไม่มีฮะก็ต้อง
ครับ
สู้ไปตลอด
ครับ
อภิปรายครั้งต่อมาเอาอีกมีทุจริตเรื่องข้าวถุง
ทุกครั้งที่ลุกขึ้นยืนในสภาคิดถึงประโยชน์บ้านเมืองไว้ก่อน
ก็
แล้วมีกำลังใจในการทำงาน
ต้อง ถูกต้องฮะ คือเพราะเราเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
มันมีการทุจริตเกิดขึ้น
ครับ
และความเสียหายเนี่ยเกิดจากการทุจริต
ครับ
ไม่ใช่เป็นความเสียหายเกิดจากการช่วยชาวนา แต่ความเสียหายนั้นเกิดจากการทุจริต
เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่2นี่ปี
ปี56
56นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นอีกปีหนึ่ง
ประมาณ 20กว่าพฤศจิกาเหมือนกันหลังจากนั้น
ครับเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลย
ช่วงเวลาเดียวกัน
เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันบอกไว้ว่าถ้าจะยื่นได้ช่วงยื่นได้ประมาณนี้
ถูกต้อง
มันบังคับไว้พอบังคับไว้สมัยประชุมแรกนี่ไม่ได้เป็นนิติบัญญัติ
ถูกต้อง ครับ
สมัยที่2นี่ได้ทั่วไป
ได้ถูกต้อง
พอทั่วไปเราก็ไปยื่นอีกครั้งหนึ่งแต่ยื่นรอบที่2คราวนี้ยื่นถอดถอนด้วย
ถูกต้อง ก็มีการยื่นถอดถอนด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องทุจริตด้วย
เรื่องทุจริตด้วย
แล้วก็จะเป็นเรื่องจำนำข้าวเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยจะต่างกันแต่มันอยู่ในหัวข้อของนโยบายจำนำข้าวเหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วครั้งที่2เตรียมข้อมูลยากไหมครับ
ครั้งที่สองเนี่ยเราต้องขอบคุณคณะทำงานของท่านสวด้วย
ครับ
คือเราสสเราก็มีคณะทำงานของเราในการตามเรื่องข้าวถุงแต่สวเขาจะมีคณะทำงานของเขาหลายข้อมูลน่ะเราอาศัยขอแชร์ข้อมูลกับเขา
ครับ ครับแลกกัน
ขอข้อมูลเข้ามาเพื่อมาช่วยในการตอกย้ำถึงเรื่องที่คุณอ้างว่าคุณจะทำข้าวถุงขายคนจนถุงละ 70 บาท
ครับ อืม ครับ
แต่เอาความจริงแล้วเนี่ยข้าวส่วนใหญ่คุณไม่ได้เอามาขาย
ครับ
กลายเป็นขายให้กับโรงสี
ครับ
ของออกมาปริมาณน้อยมากไม่ถึง 5% แต่ข้าวส่วนใหญ่แทงออกไปราคาถูกๆแต่ไปขายให้กับโรงสีในเครือข่ายของตัวเอง
ครับ
นี่คือการทุจริตอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับเวียนข้าวเหรอครับ
เวียนเทียนข้าวนี่เราพูดมาตลอดนะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นการทุจริตกลางน้ำทั้งเอาข้าวเขมรข้าวพม่าข้าวลาวเข้ามา
ครับ ครับ
หรือเอาข้าวพวกนี้ หลังจากซื้อเสร็จก็มาเวียน
ประมูลซื้อจากโกดังนี้
มาใส่เข้า
มาใส่เข้า
ใช่ใช่
ครับ นั่นคือภาพตอนที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถูกต้องครับ
รอบที่สอง
ครับ
เรายื่นถอดถอน
ครับ
กรณีไปยื่นกับปปชก่อนเลย
ครับ
พอยื่นกับปปชปี56ยื่นเสร็จเราอภิปราย
ครับ
น้ำหนักตอนนั้นผมยังโอ้ผมว่าพี่น้องติดตามมากที่ติดตามเพราะว่าปี55เราซัดไปแล้วดอกหนึ่ง
ครับ
พอปี56พี่น้องมั่นใจแล้วว่ามันทุจริตแน่
ต้องมีของจริง
มันของจริงแน่
<laughs>
พอของจริงแน่เรามาอีกทีนึงรอบนี้ยิ่งอยู่ในความสนใจใหญ่เลย
จริงๆแล้วของปี56เราอภิปรายใหญ่2ครั้ง
ครับ
ก่อนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องข้าวถูกเนี่ยเรามีการอภิปรายงบประมาณ
ครับ
ตอนนั้นเราอภิปรายเรื่องการขายข้าวประมูลข้าวราคาถูก ที่หมอโด่ง
หมอโด่ง
จำได้ไหมฮะหมอโด่งแล้วก็เอาข้าวไปขายที่โรงสีกำแพงเพชรในราคาที่ถูกมาก
ครับ ครับ
ตันนึงไม่กี่พันบาทแล้วไปขายต่อตันละหมื่นกว่าบาท
ครับ
ขายตันละเท่าไหร่ 6,000 7,000 นะแล้วไปขายต่อตันละหมื่นเศษๆอะไร ซึ่งทำให้รัฐสูญเสียรายได้อย่างมหาศาลอันนั้นเป็นการอภิปรายตอนงบประมาณ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้ข้อมูลเรื่องจำนำข้าวนะที่นำไปสู่การทุจริตมันจึงสะสมสะสมจนประชาชนฟังแล้วฟังอีก
มั่นใจ
มั่นใจมากขึ้นแม้แต่รัฐบาลพยายามปกปิด พยายามไม่ให้สื่อเผยแพร่ข้อมูลแต่เราก็พยายามที่จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาถึงคิวเรื่องข้าวทีไรเนี่ยคนอยากจะรู้
ครับ
ว่าครั้งนี้มันจะโกงอะไรอีกนะ
ผมหลับตานึกดูตามภาษาชาวบ้านถ้าวันนี้เราทำตัวเป็นชาวบ้านคุณหมอ ถ้าทำตัวเป็นชาวบ้านสมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจปี55อภิปรายเรื่องจำนำข้าวรอบแรกไม่มีนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าไม่มี55มันไม่มี56อยู่แล้ว ความเสียหายกับบ้านเมืองจะขนาดไหนผมเข้าใจว่ามันคงจะไม่มีกรณีต่างๆไม่มีการทำงานของปปช
ครับ
ไม่มีการทำงานของอัยการสูงสุดจนกระทั่งตอนหลังมามีตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อที่จะลงมติว่าฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับ ครับ ครับ
สิ่งกระบวนการเหล่านี้มันคงจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่านี่คือต้นทาน
ก็ไม่เกิดขึ้น ถูกต้อง เมื่อกระบวนการเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น รัฐบาลชุดนี้ก็ลอยนวล
โอ้โหบ้านเมืองจะอยู่ยังไงคุณหมอ
บ้านเมืองก็จะถูก ความเสียหายต่างๆก็จะสะสมหมักหมมไปเรื่อยๆจนกระทั่งความเสียหายไปถึงจุดหนึ่งซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นตอนไหนนะฮะ
ครับ
แต่มันก็ประเทศชาติเราก็ไม่มีใครเอาข้อเท็จจริงมาให้สังคมได้รับรู้ว่านี่นะขนาดนี้นะเงินกี่แสนล้านร่วม600,000 ล้านบาท
ผลจากที่เรายื่นไว้ตั้งแต่รอบแรกคือหมอไปยื่นคนเดียว
ใช่
เรื่อง G2G
ถูกต้อง
หลังจากนั้นตอนไม่ไว้วางใจทีนี้ไปยื่นโอ้ทั้งหมด
เรายื่นหมด ล่ารายชื่อเรามีการยื่นถอดถอน
สสครับ ยื่นถอดถอนด้วย
ถูกต้อง
ทีนี้ครบเซตเลย
ครบเสร็จแล้วสมบูรณ์
หลังจากพอยื่นแล้วมีต้นเรื่องปปชก็เลยต้องตั้งคณะตอนแรกรับหรือไม่ก่อนตั้งกรรมการรับหรือไม่ก่อน
มีต้นเรื่อง รับใช่
พอรับเสร็จจึงไปตั้งนำไปสู่การตั้งอนุ
ถูกต้อง
พอตั้งอนุเสร็จอนุก็ไปต้องเชิญคุณยิ่งลักษณ์และผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงใช่ไหมครับโดยกระบวนการทำงานของเขา
อย่างเงี้ย คือเขาคงเอาเรื่องข้าวเนื่องจากมีหลายส่วนมาร้อง
ครับ
ทั้งคุณ คือหลายๆท่านน่ะที่มีการร้องเรื่องข้าวเขาเลยเอาเรื่องข้าวรับจำนำข้าวมารวมกันทั้งหมด
ครับ มารวมกัน ครับ
แล้วก็จะต้องมีการสอบแต่หัวใจใหญ่ที่เขาสอบเข้าไปสอบเรื่อง G2G เป็นหลัก
ตามที่คุณหมอยื่นไว้
ตามที่ผมยื่นไว้เพราะเนื่องจากมันเป็นหลักฐานที่มีมูล
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็ขยายผลไปถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ที่เรื่องการปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ทำไมไม่ระงับยับยั้ง
ครับ
เพราะมันมีท่านอื่นมาร้องในภาพรวมของโครงการรับจำนำข้าวด้วย คือหลายๆหลายๆคนนะฮะ
แต่ภาพรวมมันจี้ไม่ถูกจุด
ถูกต้องฮะ
เวลาเขาจะโฟกัสเวลาเขาจะชี้ไปตรงนี้ว่าตรงนี้มันที่มันผิดพลาดอยู่ตรงนี้มันชี้ยากหน่อย
ครับเขาก็เลยเอา G2G เป็นตัวตั้งต้น
เอาครับเอาตัวที่
แล้วค่อยไปผสมกับคนนู้นผสมกับครั้งนี้
หลักฐานชัดเจน ครับ
แล้วผสมเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาจนทั้งโอ้ได้มาเป็นจิ๊กซอว์ใหญ่
กระบวนการทำงานของเขาเท่าที่พวกเราตาม คุณหมอก็ตามแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังในช่วงขณะนั้นเนี่ยพอปปช.มีมติรับตั้งอนุ พอตั้งอนุเสร็จดูแล้วเรียบร้อยก็ต้องเชิญมาชี้แจง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นทั้งคุณยิ่งลักษณ์และผู้ถูกกล่าวหาทุกคนมีโอกาสไปชี้แจงหมด
ถูกฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาตัดสินนี่
อ๋อไม่ใช่ฮะเขาก็ต้องเชิญมาชี้แจงเอายิ่ง
ครับ เชิญคุณหมอไปด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อเชิญฮะเชิญในฐานะฝ่ายผู้
ฝ่ายผู้ร้อง
ร้อง ผมเรื่องนี้ต้องเรียนนิดหนึ่ง
สำคัญประเด็นนี้สำคัญ
เขาพยายามบอกว่าปปช.เชิญ นักการเมืองฝ่ายปฏิปักษ์
ครับ
คือเราเป็นผู้ร้องอ่ะ
ก็ผู้ร้องไม่เชิญผู้ร้องจะเชิญใคร
ไม่เชิญผู้ร้องจะไปเชิญใครถ้าในมุมกลับเนี่ยวันนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เชิญให้คุณบุญทรงคุณกิติรัตน์
เข้าใจกันได้ ครับ
คุณกิติรัตน์คุณนิวัฒน์ธรรมรงค์
ครับ
คุณยันยงโพล่าเนี่ยไปเป็นพยาน
ครับ
ถ้าผมมองอ้าวคุณก็เอาปฏิฝ่ายปฏิปักษ์กับเราเหมือนกัน
ผู้ปฏิบัติทั้งนั้นเลย ครับผม
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
คือคุณบอกว่านี่เป็นปฏิปักษ์กับเขาก็พยานคุณก็ปฏิปักษ์กับเราเหมือนกันแต่เราถือว่าโอเคต่างฝ่ายต่างเอาพยานที่มีหลักฐานสนับสนุนแต่ฝ่ายมา
แน่นอน
เพียงแต่ว่าพยานของเขาหักล้างข้อมูลของเราไม่ได้
ครับเขาก็จัดเต็มเข้ามาเราก็จัดเต็มเราไป
แค่นี้เอง ใช่ใช่
ก็อยู่ที่กรรมการว่าจะดูยังไง
ข้อมูลเราน่าเชื่อถือกว่าเรามีเอกสารทุกอย่างสมบูรณ์กว่า
ครับ ครับ ก็ซัดกันเสร็จอนุก็ต้องนำเรื่องนี้กลับเข้าไปสู่ที่ประชุมใหญ่
ถูกต้อง
ที่ประชุมใหญ่จึงมีมติใช่ไหมครับ
จึงมีมติถูกต้อง
ผู้ที่ประชุมใหญ่มีมติบอกว่า เป็นไปตามที่เรา
ถูกถูก
กล่าวหาไป
ถูกต้อง
เขาก็ต้องส่งเรื่องนี้ไปถ้าเป็นกรณีของการทุจริตเขาจึงส่งเรื่องนี้ไปที่อัยการ
คืออย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็นคดีปล่อยปละละเลยด้วย
ครับ
แต่ปล่อยปละละเลยมันแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
มันตามมาตรา157 ก็เป็นคดีอาญา
ครับ
ก็ส่งไปที่อัยการ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันผิดพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ
มาตรา11วงเล็บ1 ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินก็ถือว่าจงใจกระทำผิดกฎหมาย
ครับ
ซึ่งพรรคเราเนี่ยมีการร้องถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในแง่ของการกระทำผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ก็ส่งมาที่ วุฒิสภาซึ่งวันนี้สนช.ทำได้แทน
ครับ ครับ
ก็สองสาย จนกระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้
ครับ ปปช.ส่งอัยการปปช.ส่งถอดถอนมาที่คนทำหน้าที่ในการถอดถอน
ถูกต้อง ถูกต้อง
พอไปอัยการเสร็จอัยการบอกขอดูนู่นนี่นั่นหน่อยก็เลยนำมาสู่การตั้งคณะกรรมการร่วม
ถูกต้อง
ทั้งอัยการและปปช.
ครับ
แปลว่ามีคนมาค้านอีกนะ
ถูกต้อง
คุณหมอยื่นก็ไม่ได้ยื่นเปล่าๆคุณก็ไปให้ข้อมูลแล้ว
ครับ
ยื่นให้ข้อมูลแล้วไม่พอปปช.ส่งเรื่องมาอัยการอัยการก็มาค้านมาตรวจมาสอบมาทานอีกทีมีตั้งคณะกรรมการร่วมพอตั้งคณะกรรมการร่วมเห็นพ้อง
อืม อืม
อัยการสูงสุดถึงได้สั่งฟ้อง
ถูกต้องครับ
แล้วในส่วนของสนช.ซึ่งก็ต้องเปิดโอกาสอีก
ใช่
ให้คุณยิ่งลักษณ์ไปเปิดคดี
เปิดคดีก็มา
มาคุณยิ่งลักษณ์ก็ไป
แต่ผมสังเกตวันที่คุณยิ่งลักษณ์เปิดคดีเนี่ยเขาพยายามพูดแต่เรื่องประโยชน์ของโครงการราชนำพูดว่ารักและเป็นห่วงชาวนา
ครับ
แต่ผมมานั่งนึกวันที่พี่น้องชาวนาเดือดร้อน คือโครงการหมดสภาพคล่องเพราะมีการทุจริต
ครับ
ไม่มีเงินไปจ่ายชาวนา
ครับ
ชาวนามาตามหาที่กระทรวงพาณิชย์แต่ทุกคนวิ่งหนี
หนีกันอุตลุด
ชาวนาหมด ใช่ งั้นประเด็นที่จะต้องแถลงก็คือว่า คุณปล่อยให้มีการทุจริตจริงไหมเกิดความเสียหายจริงไหม
ครับ
คุณต้องแก้ประเด็นนี้แค่นั้นเองแต่คุณไม่แก้ตรงนี้ไม่ได้เองว่าความเสียหายมันแก้ไม่ได้เพราะตัวเลขมันออกมาชัดเจน แล้วก็ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต ทั้งข้าวเสื่อมสภาพกระจายไปทั้งโกดังทุกโกดัง 70-80%
ครับ
ทั่วประเทศรวมทั้ง G2G คุณทำไมคุณปล่อยปละละเลยเนี่ยอันนี้มันชัดเจนเขาแก้ข้อกล่าวหานี้ไม่ได้แต่กลับกลายเป็นไปบอกว่าโครงการที่ดีโครงการนี้การจะช่วยชาวนามันผิดประเด็นฮะ
ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์พยายามพูดแค่มุมว่ารักชาวนาเห็นใจชาวนาเถอะค่ะแต่ในเรื่องของความปล่อยเรื่องของการปล่อยปละละเลยการทุจริตที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางนั้นไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้พูดถึงฮะ
และที่สำคัญวันที่สองซึ่งเป็นวันที่จะต้องมาตอบข้อซักถามเพราะกว่าเขาจะมีข้อซักถามเขาตั้งคณะกรรมการ
ใช่กรรมาธิการ
สนช.ตั้งคณะกรรมาธิการบอกว่าใครจะถามอะไร
ครับ
ตั้งตัวแทนขึ้นมาเตรียมที่จะซักถามเพราะถ้าให้สมาชิกสนช.ซักถามเองเดี๋ยวจะมีอารมณ์
ครับ ครับ
นั่นเป็นกระบวนการปกติ
ครับ
สวก็มีกระบวนการอย่างนี้อยู่
ถูกต้องตาม ครับ
ตามข้อบังคับการประชุม
ข้อบังคับการประชุม
พอตามข้อบังคับการประชุมคนซักถามเขาก็เตรียมแต่วันนั้นคุณยิ่งลักษณ์ไม่มา
ครับ ไม่มา
ซึ่งเป็นหัวใจนะคุณหมอ
เพราะว่าถ้ามานี่แต่ยังว่าเขาอาจจะตอบไม่ได้นะ
แต่คุณหมอถ้าบริสุทธิ์ใจนะถ้าบริสุทธิ์ใจถ้าคิดว่าตัวเองทำมาดีที่สุดแล้ว ไม่ได้ไปปละละเลยจริงมันต้องพร้อมมาสิ
ผมเรียนดร.อย่างนี้ว่าจุดที่น่าละอาย
<laughs> ครับ
ให้สี่รัฐมนตรีมาแล้วก็สุดท้ายสี่รัฐมนตรีมาออก
ครับ
YouTube
ครับ
ออกเป็นคลิปในการตอบคำถาม35คำถามของสนช.ผมก็มาฟัง
ครับ
บางคำถามมันดูแปลกๆผมก็มาเอ๊ะทำไมสนช.บางท่านตั้งคำถามเหมือนกับชงให้กัน
ครับ ครับ
บางคำถามบอกว่าข้าวเยอะมากเอาไปทิ้งทะเลผมว่าเอ๊ะทำไมสนช.ท่านนี้ทำไมไปตั้งคำถามงี้ไหมไม่ดูไม่ดีเลย
<laughs> ครับ ครับ
ผมก็เลยไปตรวจสอบ35คำถามปรากฏว่าหลายคำถามที่เป็นคำถามแหลมคม
ครับ อืม
ที่คิดว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องการทุจริตไม่มีการเอามาถาม
ไม่เอามาตอบ
ยกเมฆก็คือตัวเองไม่ตอบ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
เลือกตอบเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากตอบ
และ ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือหลายคำถามคือยกเมฆเองตั้งขึ้นมาเองว่าตัวเองอยากจะตอบอะไร
<laughs> ครับ
ก็ตั้งคำถามขึ้นมาเองมันจึงเป็นที่มาที่ผมได้ออกมาแถลงว่า ในคลิปของใน YouTube ของสี่ท่านเนี่ย คือโกหกประชาชน
ครับ
แล้วเขาก็เงียบนะเพราะเขารู้ตัวคิดถึงว่าผมจะจับเขาได้
เอาพวกเราเป็นคนตามการทำงานอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นี่คือเบื้องหลังของการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่งครับคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมมาอยู่กับเราในวันนี้ที่สำคัญคุณหมอ
ครับ
ในวันนี้เราบันทึกเทป
ครับ
และในเดียวกันในขณะที่เทปออกอากาศอยู่นี้คุณหมอก็ต้องไปบวชอยู่ที่สวนโมกขพลาราม
ครับ
พูดถึงก่อนที่จะมาบวชสักหน่อยสิครับว่าทำไมถึงตัดสินใจไปบวชแล้วการทำงานช่วงที่ผ่านมากับการบวชมันเกี่ยวโยงกันยังไงไหมครับ
ผมถ้าดรจำได้เราไปด้วยกัน
ครับ
เราไปวัดสมโมกเราไปกราบนมัสการ พระ
ครับ
หลวงพ่อ
ครับ
หลวงสุเทพ
ครับลุงสุเทพ
แล้วก็ท่านก็คงอยู่ อยู่ที่วัดนะท่านเห็นพวกเราท่านก็บอกว่าอยากเชิญชวนพวกเรามาบวช เราก็มีความสุขตอนนั้นก็ยังเป็นภารกิจนะฮะ
ครับ
ผมยังมีความสุขเรื่องข้าวผมยังติดภารกิจเยอะ
มันยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ครับ
เพราะว่าผมมีความสุขผมต้องออกไปตอบโต้วันเว้นวันวันทุกวันวันเว้นวัน
ครับ
ก็ท่านก็เชิญชวนพวกเราไว้ก็แต่ใจก็อยากจะมาหาประสบการณ์แล้วก็ลองไปศึกษาพระธรรมดู
ครับ
แล้วจนกระทั่ง หลังจากที่เรื่องข้าวจบจริงๆ
ครับ
สนช.มีมติถอดถอน แล้ว
อัยการ
อัยการก็ฟ้องเราถือว่าไม่ใช่หน้าที่เราละ
ครับ ครับจบทุกอย่างแล้ว
ผมถือว่าโอเคแล้วแล้วยิ่งวัดสวนโมกก็มีการบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
พระราชกุศลในหลวง
เราก็โอเคแล้วใจแล้วก็โอเคอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจฮะ
ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือลองวัดใจคนที่บ้าน
ครับ
ถามภรรยาถามทีมงานทุกคนเชียร์หมดเลย
ครับ
เราก็เลยโอเคตัดสินใจ ก็ ถึงจุดหนึ่งก็โอเคฮะก็อย่างน้อย อยากจะไปลองไปศึกษาพระธรรมวินัยดู
ครับ
ว่า ชีวิตมันต้องดำรงอีกหลายๆมิติเองแต่มิติอื่นเราลงไปคลุกคลีเยอะแต่มิติทางธรรมเนี่ย
ครับ
เราแค่ไปวัดไปนั่งพนมมืออย่างเดียวผมว่าไม่พอ
ครับ
ถ้าเราเข้าไปศึกษาด้วยตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับเราเข้าไปคลุกในเหตุการณ์เราน่าจะได้อะไรดีๆกลับมาในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือคุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรม มาอยู่กับเราและในขณะนี้เป็นพระที่สวนโมกขพลารามไปแล้วจะอยู่ที่นั่นประมาณ1เดือนใช่ไหมครับคุณหมอ
1 เดือนครับ1 เดือน
ครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับคุณหมอครับ
ครับ
ลาพี่น้องแล้วครับฝ่าบอกกันสิ่งดีๆฝ่าบอกกันความจริงครับและก็ฝ่าบอกกันการทำงานเพื่อปกป้องประโยชน์ของพี่น้องประชาชนพวกเขาเดินหน้าจังสีตลอดไปครับลาพี่น้องครับสวัสดีครับ